ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้โอ้โหบ่าย 3บ่าย 4นะคะ แดดกำลังมาเลยนะคะ ลูกค้านะ เรามาดู เสาสวยๆกันนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นเสา เต็งนะคะ ลูกค้านะเสาเต็งหน้า7สวยมากเลยนะคะ จะเป็นเสาดั้ง เสาดั้งจะยาวอยู่ที่3 เมตร 80นะคะ เกือบ4 เมตรนะคะสำหรับเสาดั้งนะคะ น่าจะมีอยู่ประมาณ3ต้นนะคะสำหรับเสาดั้งนะคะ หน้า7นะคะ ล็อกนี้จะเป็นหน้า7นะคะ แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นหน้า6นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็จะมีเสาสักนะคะ เสาสักอยู่ข้างล่างนี่2ต้นนะคะ ลูกค้า เสาสักหน้า6 2ต้นยาวประมาณอยู่ที่3 เมตร 80นะคะ เสาสักนะคะ แล้วก็ จะมีต้นเล็กนะคะ ลูกค้านี่ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กก็คือว่าแบบ มันเป็นยังไงมันเป็นเสาเหลี่ยมอะค่ะลูกค้าแบบ เนี่ยค่ะ มันไม่ได้เต็มแบบว่ามันเป็นครึ่งๆอะค่ะ สมมติ นี่นะคะ ประมาณ4 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ความหนาของเขาคือเสาเนี่ยนะคะ คือ4 นิ้วแล้วก็หน้า6หน้า5 ครึ่งนะคะ ลูกค้านะหน้า5 ครึ่งนะคะ หนา4 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยาว4 เมตรเอ้ย3 เมตร 80แล้วก็3 เมตร 50แล้วก็3 เมตรนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มีเสาสักอยู่2ต้นนะคะ ก็คือแบบแบนๆแบบสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะแบนๆแล้วก็อันนี้จะอยู่หน้า4นะคะ เป็นเสา4เป็นเสาเหลี่ยมนะคะ นอกนั้นก็คือจะเป็นเสาแบนอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้านะ เสาแบนๆนี่จะมีอยู่ประมาณ10ต้นนะลูกค้านะ เสาเต็งตัวแบนๆนี่10ต้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็ เสาหน้า7นะคะ ลูกค้านะหน้า7จะมีอยู่ทั้งหมด11ต้นนะคะ หน้า7 11ต้นแล้วก็หน้า6นะคะ1 2 3 4นี่นะคะ หน้า6จะมีอยู่4ต้นนะคะ ยาวอยู่ที่3 เมตร3 เมตร 50แล้วก็ มี3 เมตรกับ3 เมตร 50นะคะสำหรับเสาหน้า6นะคะ เสาหน้า7 11ต้นนะคะ ลูกค้านะเสาหน้า7 11ต้น แล้วก็เสาสัก2ต้นนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่27ต้นนะลูกค้ารวมทั้งเสาเล็กแบนๆนี้ด้วยนะคะ27ต้นนะคะ ลูกค้า มาเราไปดูนี่นะคะ หัวคือ ชุดนี้คือเต็มๆเลยนะคะ หัวสวยมากเลยนะคะ ไม่มีผุเลยนะคะ ลูกค้านะ เสาไม่ผุนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ เสาไม่ผุเสาสวยๆเลยนะคะ เต็มๆนะคะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ลูกค้าสามารถเอาไปทำแบบ คอกวัวเนาะทำกระต๊อบ แล้วก็ทำบ้านได้สบายๆนะคะสำหรับบ้านนี่คือ ทำแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ คือเสาอะ เสาสวยทุกต้นเลยนะคะ ชุดนี้ อันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะไม่ ไม้เต็งสวยๆกันเลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ แล้วก็มีไม้สักอยู่2ต้นนะคะ ทั้งหมดเลยจะมีอยู่27ต้นนะลูกค้านะ อ่ะนิชาเหมาไปเลย20,000นะคะ ลูกค้า 20,000ตกต้นละ740 บาทอ่ะเฉลี่ยนะคะ ลูกค้าเฉลี่ยนะ อ่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาหานิชาได้นะคะสำหรับ เสาสวยๆอย่างนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ลูกค้านะ ทำได้ทั้งบ้านแล้วก็ทำได้ทั้งรั้วทั้งคอกวัวคอกควายนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้านะ ยังไงก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะนี่มีคนมา วันนี้มาเก็บเศษไม้กันแล้วนะคะ ที่ร้าน ขอบคุณค่ะ